เราต้องภาคภูมิใจในตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง โปรแกรมสิ่งบวกๆให้กับตัวเอง ชื่นชมตัวเองทุกเสี้ยววินาที ขอบคุณตัวเองทุกวินาที เราอัจฉริยะ แม้แต่คอมพิวเตอร์ยังทำอย่างเราไม่ได้เลย เราสามารถเรียนรู้อะไรก็ได้ เก่งด้านใดก็ได้ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ เราสามารถนำพาผู้คนได้มากมาย ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น เพราะการเปรียบเทียบนั้นเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อม เราต้องเป็นตัวของตัวเองที่ดีขึ้น และดีขึ้นทุกวินาที เราเก่งขึ้นกว่าตัวเราเองคนเดิมนั่นแหละสุดยอด สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากการอ่านหนังสือบวกๆ ฟังคลิปคนประสบความสำเร็จ แวดล้อมกับผู้ประสบความสำเร็จ ให้ความหวังความปรารถนาอย่างแรงกล้า สดใหม่อยู่เสมอ วันใดท้อแท้ผิดหวัง อย่าฟังตัวเอง จงฟังคนประสบความสำเร็จ